สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บอสกูสู่คนเด้อผมพ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้องวันนี้ก็สิมาเห็ดกินเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงกว่าเลยกินข้าวเที่ยงพี่น้องสิมา สุปมะเขือหรือว่าเนียนมะเขืออะไรเนาะเอาพอใช้นอนไว้นี่เนาะ หิวข้าวแห้งอะไรอดบ่ได้ ยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยงยามมื้อแลง เพื่อจะได้กินข้าวบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องชีวิตแม่ลูกอ่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นลึงว่าสิก็ลึงได้บ่ดนนี่นอนนอนลิ้นว่าสิได้บ่ดนเนาะ ยามมื้อเช้า ตื่นมา คันบ่มีพ่อเอาซอย บ่ได้เฮ็ดหยังเลยข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้อาบผ้าก็บ่ได้ซัก แบบน้อยนิดนะเวลาแบบคือเพิ่นสิลึงลิ้นว่าสิฮะ ยากพี่น้องตอนเช้าใครแต่ว่าพ่อเพิ่นอยู่แล้วก็พ่อเพิ่น เบิ่งซอยเนาะต้องไปหาเวลาซักผ้าซักผ้าเจ้าของซักผ้าลูก
เต็มแล้ว
ทูบ้านทูเฮือน กินข้าวเห็ดอยู่เห็ดกินโอ้
ใส่น้ำยายมาก่อน
ยากพี่น้องเอ้ย ยากนะ ผู้ใดแบบบ่ได้เลี้ยงลูกมันแบบด้วยตัวเองแบบบ่เข้าใจไปได้ดอก ว่ายากสำใดเนาะ คันพ่อคุณบ่าวซอยนี่แล้วโลด
ได้เหรออ้วน
บ่ได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวนี้แห้งเพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้องเพิ่นกินข้าว
อืม
ต้องตื่นมา เฮ็ดกินให้เพิ่นอีกเนาะต้มข้าวให้เพิ่น
จามเลยพวกนั้น
แนวกินเด็กน้อยต้องแบบสดสะอาดเฮ็ดใหม่ชั่วโมงแบบนี้นะ เพื่อความปลอดภัยของลูกเฮา
อย่า บึง
เวลาป้อนข้าวป้อนน้ำ
อย่าหน่อยนะ
มะเขือพี่น้องมะเขือเผาเนาะ
ไปไป
ต้องเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่แล้วเบิดพอจังพอจังได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอก
ไปนั่งลิ้น นั่งลิ้นตะกร้าน้อง แม่ที่ได้หุงข้าวไว้
เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง
บึงอีนางก็ได้
เพื่อเฮ็ดหยังแล้วเบิดคักๆ
ยาลูก เขาเหี่ยก็เลย
อีกอย่างก็คืออย่างเสื้อผ้าเขาก็แบบว่ายามมื้อเช้ายามอันนั้นก็น้ำในเฮือนโบราณเนาะ สิซักแบบ ปุบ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 แล้วบัดเดียวก็บ่ได้ต้องถ่าน้ำไปช่วงไปละลายอีกโอ้ยหลายอย่าง เนี่ยมะเขือก่อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยมะเขือกินข้าว เดี๋ยวให้เบิ่งมะเขือนี่นี่เนาะ มะเขือมะเขือเผาหรือว่ามะเขือย่างมันสิแซ่บกว่ามะเขือข้าวต้มเนาะ อาหารมื้อนี้บ่มีหยังหลาย เงินมะเขือคือเก่าทั้งหนักก็หุงข้าว
หุงข้าวหุงกินหุงข้าวกินกับแม็กกี้หุงข้าว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ จะเป็นมะเขือเนาะจะตำเนาะพี่น้อง
มานี่ลูกวะ
มะพริกเขาก็ตำมาเรียบร้อยแหละ
มิวกี้
แท็กพริกซองเม็ดมะเขือซองหน่วยก็ได้ ถึกสาดบ่แล้ว วุ่นวายแต่ละมื้อเนี่ย ไม่ได้ผักบ่ได้เช้าเพิ่นนอนลิ้นบ่สิก็บ่ดนดอกเล็กน้อยนะ ไม่อุ้มหลอกบดมือบดเว้นนี่อากาศร้อนสิแห้งบ่อยู่ตกเด้อมิวกี้เอ้ย ทำมีพอเอาเปลี่ยน นี่แล้ว แอลแข็งเลยนะ บางคน บางคนผล ไม่แต่ว่าเห็นเห็นแบบเฮาเลี้ยงลูกอยู่บ้านว่าโอ้สบาย บ่ได้สบายได้พี่น้อง บ่ได้มีเห็ดหยังแต่ละอย่างบ่มีคำว่าสบาย ยากเบิด ใส่ผักลงไป นาน
ตำสุกเจียวเก็บ
ใส่ชูรสลงไป
พี่ไว้มาจกข้าวแล้วแม่พี่ไว้
อย่ามากวนพอใช้เด้อมิวกี้ขอยบ่ได้กินข้าวได้
เอาไว้ลูกไว้ เอาจกข้าวแล้วแม่พี่ไว้
ใส่เกลือลงไปเนาะ
เอาลูกอาพี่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  จกข้าวแล้วแม่เลยพี่ไว้
ใส่ปลาแดกลงไป
มันแล้วมันแห้ง
แล้วกินดูตำมะม่วง ปลาแดกลงไปเนาะใช้ได้เขาขวดอะไรได้กระปุกได้ดิ
อืม
ขั่วกระเบิดแล้ว
เดี๋ยวเขาหุ้มทุกเดี๋ยวจะให้กิน
ใช้บ่วงมัน
ด่า
ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง แบบบ้านเขา ใส่ข้าวคั่ว
นี่เก้นี่นี่เอาลูก
มะเขือเขาเผาแล้วเขาก็ ถอดเปลือกมันออก ผักที่เขาใส่กะ ผักหอมเปรย์ ร่วงไทยเผอิญผักชีฝรั่ง แล้วก็ ผักชีหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเขาเอิญ แล้วก็ต้นหอมผู้ใดอยากใส่หัวผักบัวน้ำก็ได้เนาะหรือว่าหอมแดง แล้วแต่ เห็ดแบบนี้มันหอมแซ่บดี
ยกกินได้ลูกยกกินได้
ก็ กินข้าวน้ำกระโบแล้วบ่ ปุบปับปุบปับคือจับกระปูใส่กระด้งนี่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ชิมรสชาติก่อน
นิ้วมาไหม
ใส่ปลาแดกอีกจังหน่อย
อืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือกินมาเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ
กินข้าวนำกัน
มามานั่ง
แต่ละคน ยาก
โอ้ยโอ้ยหัวปกแล้วแม่แม่
เอ้ ย
สิแล้วเด้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
อืมยังรู้เถอะ
บ่ายช่องแล้วเรากินข้าว
ไม่ช่องกว่าแล้ว เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดี
โอ้ยโดยโดยโดย
สบายดีเด้อจ้าปลาลุงสบายดีเด้อจ้า
บางคนเนาะบางคนเพิ่นมีลูกน้อยเพิ่นมีพี่น้องหลาย ผู้น่ะอุ้มผู้นี้อิ่มผู้น่ะอุ้มไปหันไปนี่แล้วแล้วเอาช่วยกันอันนี้ไม่ใช่
แม่น
แต่ละคนมีลูกน้อย อ่ะ อืม อืม
ตอนเช้ายังว่าพ่อพ่อเป็นผู้เบิ่งแล้วก็ แม่ก็ซักผ้าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ ซักผ้ากินข้าว คือกลางเวทว่าสิ
แล้ว
อยู่ผู้เดียว ตอนเช้าตอนแรกให้สำคัญเนาะเวลาป้อนข้าวเล็กน้อยเนาะแล้วก็ต้องซักผ้าหุงข้าวอาบน้ำอาบใน
เบิ้งเบิ้ง
นี่วิธีแรกนี่ เอาลิ้นลิ้นซะถั่วให้หยอก
ตีตาพอใช้เด้อ
จกเข่าจกมันให้กัน ตีตาผู้หัวหล่นๆนี่นะ เนี่ย
เฮือนเฮาคนโบราณลายอยู่ค่ะแต่ว่าอยู่คนละเยคนละแลน
ได้อ่ะอ่ะ คือกระเจ้าเลย
น้อง
ผู้นี้อุ้มผู้นี้อิ่มก็เพราะได้เหตุทันเหตุดีนะ ไอ้อุ้มผู้เดียวอยู่เบิดมือเฮ้ยพี่ช่าง นอน นอนกับนอนเถื่อละน้อย น้อยเดียว กำลังมาเห่าก็ตื่น
ห้อง
โอ้ยหัวจับหัวใจ อย่างนั้น อืม
ต้องถอกก็อย่างมะเขือ
เอาจับ
จากผึ่งแห้ง
นั่งสื่อเด้ออีนางเด้อ คู่สวยนางเนาะ
แป๊บหนึ่งแล้วลูก เพิ่งตื่นแล้ว
อืม
อืมเมื่อยแล้ว
เริ่มจมแล้ว
อืม แม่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  อย่างนี้ค่ะ มันก็ว่าไปนอน
มานอนอีกอะ ตื่นตั้งแต่เช้าๆนอนเถื่อเดียวขึ้นเห่าก็เจ้า มาเห่าตื่น
คูเมอร์เลย หามันก็ยาก
บ่ได้หรอก
แดดร้าย แล้วก็มันอึดมันยากอ่ะ
เห็ดเพียงนั้น อืมพอใจปะ ยินใช่หรอเล่นเล่นเล่น
ยังก็อึดเลยเริ่มอึดทุกอย่างแห้ง
โอ้โอ้ถึงหัวถึงหัวไปได้
แห้งเต็กเดียวนี่ ป่ามันป่าวิกป่ายูคาโอ๊ย หาย บอกห้อย มันมีหักโคกให้ท่าตึง
แปดมั้งล่ะ มุมหก
อ๋อดีหรอ
เออจมแล้ว
แป๊บหนึ่งลูก
จมแล้วคนน้อยเมื่อยแล้ว
คุย เนียนมะเขือขึ้นก่อน
โอ้โอ้โอ้เช็ดหมุนตีต้องขึ้นไป เอ้ยเมื่อยแล้วกันตั้งนี้จังเลยปกทั้งนั้นปกทั้งนี้อยู่
เมื่อย
โอ้ยมันห่อนเหียกินน้ำเย็นมันหวานแด้
คนคนน้อย เนาะ
อืม คือสิชื่นใจเนาะมิวกี้เนาะ
นี่ยังก็หายากอยู่บ้านเฮาแต่ก่อนยังพอได้กินเนาะ กระบิดกระปอมกับผมจี้บ่เมื่อหาอยู่บ้านแล้วแล้วบ่ได้กิน
บ่ค่อยมีโคกนะมี
มันมีโคก
แค่เจ้าเห็ดไรอ้อย ปีนี้ทั้งป่ามันมาเพิ่ม เอาอ้อยแบบนี้ประมาณ
โอ้ยลูกโอ้ย อืม อืม เห็ดหันเห็ดเนี่ย
อืม
ยกเป็ดยกไก่ มันข้าวตรงน้ำ เวลาหาบ่ว่างก็ได้แต่เช้าแพนเลยเห็ด
เออ
ถ้าบ่มีเช้าแพนก็ตาย
เอ้ยบ่มีชาแพนเห็ดให้กระเต็กเลย
บ่ได้กินข้าว
ตั้งเถื่อกะคำมีของกินเห็ดกับชาแพนเห็ด อาชุมเฮาก็ได้เห็ดกินเห็ดดาบอ่ะ
เจ็บเลย
อืมควายหัว มือระยับมา
เจ็บเครื่องอะไรลงเลยนำเข้ากันยากยาก
เป็นอย่างเจ็บคอ
เจ็บคอแบบใด เจ็บข้างเดียวแบบคล้ายๆเป็นแผลเด้
อ่า จ้าได้ลูก นางอยากกินข้าวบ่ข้าวหุงสุกกินกินเด้อที่ลองเอาใส่จานให้เพิ่นหยิบกินเย็นๆ
เล็กน้อยช่วงนี้เป็นลาย คือ
ลายมือสามมือแล้วได้เป็น
ใช่ เอาอีกบ่เข้า
บางหันเศร้าเลยเป็นอีกเลยให้ให้ถ่ายบ่อยบ่อยกว่าชุดก่อนอีก
ดูจะบ่ห่างแล้ว
อืมพอละพอละค่ะ อืม
งั้นคำสองคำก็อยากอะไรนี่ก็ได้
คอคอ
กินพออยู่แล้ว
ถ่ายบ่อยกว่าชุดก่อนอีกเมื่อกี้นี่บางหันเศร้าแล้วนี่เป็นอีกละ
อืม อืม
คนบดคนบ่อยากกินยาแขะยา โอ้ยใกล้ๆนี่ยันเช้าใส่ดิ อืมไอ้เจ็บพริกบ้าง
บอกว่าให้เสือไปหัน
ไม่ยังวะ อืม อืมอะไรเหรอ
ให้อะไรอยากว่าชองคนมาเสียไปจ้ะ ดูจุกเข่าก่อน หก อยู่สังกะสีในห้อนแห้ง
เอาลูกอ่ะต้นนี้อ่ะ นั่งแฮนอยู่หันแหละอืม พอใช้เก็บเม็ดข้าวแล้วนะ
อืมอืมอืม
เก็บเม็ดข้าวน้อยๆเก็บทุกคน
จุกเขาว่าเอ้ย
อ่ะ อืมมาเหรอ
แล้วเก่าเขาไปย่างลูกให้ไงได้ลูกไข่หมดแดง
ข้าวท่านเดียวหิวน้ำเย็นเลยกัดห้อน
ไปก่อนนี้น้องเอ้ย
มัมมัมมัม
นี่สิเสือ ลงน้าอยู่ไหนมาให้ว่าเออ
อืม
สองคน มึงได้ผลอ่อนปืนแดงขึ้นแล้ว
อืม
แพ้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดสั่นกระดิ่งกันในเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาเนาะ
แค่ง่าย แล้วเห็นยังอะนะก่อนแล้วนั่ง
พบกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันตลอดเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง
ย่าลูก สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย